มาทำกับข้าวมื้อเที่ยงกันค่ะ วันนี้นาจะทำเมนูแกงไตปลากะทิไข่ใส่ลูกมะม่วงหิมพานต์จะบอกว่าแกงไตปลาเนี่ยเป็นเมนูที่นาชอบมาก แต่นาชอบกินแบบไม่ใส่กะทิ ถ้าถามว่าชอบกินแบบไม่ใส่กะทิ แล้วทำไมถึงทำแบบใส่กะทิล่ะ ก็เพราะว่าคนที่อยากกินแบบใส่กะทิคือแม่ค่ะ ส่วนนาก็ต้องยอมแล้วก็ต้องทำให้กินด้วยค่ะ เหตุผลที่แม่อยากกินแกงไตปลาวันนี้ ก็เพราะว่าพี่สะใภ้เก็บลูกมะม่วงหิมพานต์มาให้นี่แหละค่ะ ทุกคนรู้จักหรือว่าเคยกินกันบ้างไหมคะ นาว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้จักตรงนี้มันค่ะ ก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่หลายๆ คนชอบกินกันนะคะ แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่ามะม่วงหิมพานต์เนี่ยมีมาให้กินแค่ปีละครั้งเองค่ะ ใครที่เป็นคนใต้นะเชื่อว่าต้องชอบสิ่งนี้ค่ะ เพราะว่าเอามาทำน้ำพริกกะปิก็อร่อย วิธีการทำก็คือต้องเด็ดเมล็ดออกนะคะ แล้วก็ตัดหัวตัดท้าย จากนั้นก็หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำแล้วก็ตัดที่ดำๆออกด้วยนะคะ และนี่คือหน้าตามะม่วงหิมพานต์ที่หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอ้อลืมบอกไปเลยค่ะว่ามะม่วงหิมพานต์ภาษาใต้เรียกว่าโลกยารวง หรือบางที่ก็เรียกว่าโลกยาโกย ต่อไปก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่หางกะทิลงไปตามด้วยพริกแกง แล้วก็ผัดผัดผัดให้พริกแกงอ่ะเข้ากับกะทิ จากนั้นนาก็จะใส่หางกะทิที่เหลือลงไป แล้วก็คนพริกแกงกับกะทิให้ละลายเข้ากัน พอพริกแกงกับกะทิเข้ากันแล้วเนี่ยนาก็จะใส่ไตปลาลงไปค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมหรือว่าดับกลิ่นไตปลาด้วยใบมะกรูด คนให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็ต้มให้พอเดือด จากนั้นก็ใส่ผักลงไปได้เลยค่ะ ผักก็จะมีมะเขือ หน่อไม้ ถั่วฝักยาว มะม่วงหิมพานต์ ใส่ผักลงไปเรียบร้อยแล้ว เมนูนี้ก็ปรุงรสง่าย ๆ เลยค่ะ แค่น้ำตาลแล้วก็ผงชูรส จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พอสุกได้ที่แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไป จริง ๆ เมนูนี้ต้องใส่ปลาด้วยนะคะ แต่วันนี้ไม่มีปลานาก็เลยใส่เป็นไข่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงไตปลากะทิไข่ใส่มะม่วงหิมพานต์ส่วนใครจะตามพิกัดของเดี๋ยวนาใส่ไว้ให้ในตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือนะคะ